Matin Zest Series หนึ่งสามห้า และ หนึ่งสี่ห้า
กระเป๋ากล้องสุดเท่ใช้งานได้อเนกประสงค์
อ่าถ้าพูดถึงอุปกรณ์ชิ้นสำคัญของเหล่าช่างภาพหรือว่าคนที่ชอบถ่ายรูปเนาะกระเป๋ากล้องเนี่ยก็เป็นสิ่งที่ทุกคนต้องมี
ใช่
เพื่อเป็นการแบบ protect อุปกรณ์ของเราอ่าแล้วถ้าถ้าถามมีนมีนชอบกระเป๋าที่อะไรบ้าง
อย่างแรกก็
อ่า
ดีไซน์เนาะผู้หญิงอย่างเรา <laughs> อ่ะก็จะดูที่ดีไซน์ก่อนแล้วก็จะดูว่าแบบขนาดการใช้งานว่าเอออย่างเป็นผู้หญิงมันก็ไม่ต้องการอะไรที่มันใหญ่มันเถอะทะใช่ไหมอืม
ใช่ใช่ อืม อืม ใช่ ใช่ อืมแล้วก็อยากได้ดีไซน์ที่มันแบบ match กับเรา
ใช
match กับการแต่งตัวอะไรอย่างนี้
่อืม
อืมซึ่งตัวเนี้ยก็ถือว่าเป็นอะไรที่เท่นะมีรูปลักษณ์ที่แบบลุยๆอะไรอย่างนี้ใช่
ใช่ สีสวยด้วย
ใช่ ในส่วนของ Zest Series ของ Matin ตัวนี้นะ ก็จะมี หนึ่งสามห้า แล้วก็ หนึ่งสี่ห้า ที่เราหยิบมา ทั้งสองรุ่นเนี่ยก็จะมีสองสีก็คือสีเขียวกับสีดำนั่นเอง คือเหมือนเขาดีไซน์มาแบบเป็นสารพัดประโยชน์เลย
อ่า
เพราะว่าเราสามารถเก็บข่องได้หลายที่มากๆ
ใช
แล้วมันก็สะดวกมากๆ ข้างบนเนี่ยก็จะเห็นว่ามันเป็นซิปบน ซึ่งจะสะดวกในการรูดเปิดหยิบของขึ้นมา
อ่า
อะไรอย่างนี้ พอเปิดขึ้นมาก็จะเจอนี่ rain cover ซึ่งก็ใช้แบบห่อหุ้มกระเป๋าเราเออกันฝน
กันฝนอะไรอย่างงี้เนาะกันน้ำ
แล้วซิปตรงเนี้ยก็เป็นซิป วาย เค เค ซึ่งก็มั่นใจได้เลยว่าทนทานแล้วก็กันน้ำค่ะ มีกระเป๋าหน้าตรงนี้เป็นกระเป๋าที่เป็นซิปข้างหน้าเนี่ยใส่ของกุ๊กกิ๊กได้ยาดมอะไรอย่างเงี้ยของตัว
อ่าใช่ เมื่อกี้แอบยัดของลงไป อืมลูกอมอะไรอย่างงี้ก็ใส่ได้กุญแจลงกุญแจรถเขาก็พกได้เหมือนกัน
ใช่ เออ ส่วนตรงนี้มันก็จะถอดออกมาได้เหมือนกันแวบ
เขาให้มาเป็นตะขออย่างนี้เนาะ
ใช่ เกี่ยวง่ายๆคือเปิดมาอย่างนี้แล้วก็จะเข้ามาสู่ตรงกระเป๋าเรา
นี่
แล้วตรงเนี้ยมันก็ปรับระดับได้ว่าเราต้องการให้มันแบบสูงแค่ไหน เพื่อที่จะแบบเก็บของได้มากขึ้นได้ด้วย
จริง ก็คือเลือกได้เลยว่าเราจะล็อกอยู่ที่ข้อไหนใช่ไหม
ใช่ ส่วนข้างๆตรงนี้ก็มีกระเป๋าอีกแล้ว
อ่า
กระเป๋าสองข้างเลย แล้วก็เป็นแถบยางยืดนะคะ เอาไว้แบบใส่ขวดน้ำหรือว่า
อย่างนี้นะ
ของอะไรที่เป็นกระทรงกระบอกอะไรเงี้ยก็ใส่ได้
แล้วก็ด้านหลังเขามีตรงนี้
อ่า ด้านหลัง
อ่ะดูข้างหลังช่องนี้ก็เอาไว้ใส่พวก iPad อะไรอย่างนี้ได้เหมือนกันเนาะ
ได้ได้เหมือนกันแล้ว
แล้วค่อยให้มาเป็นแบบแม่เหล็กที่ซ่อนไว้แปะ
ใช่ แปะ เฮ้ย มันใช้ง่ายมากเลย
ใช
ข้างใน่มันก็จะมีช่องที่เย็บกันเป็นสามช่อง ตรงนี้ก็เอาไว้ใส่ของกุ๊กกิ๊กเหมือนกัน แบบพวกสายชาร์จ หรือว่าพวกสายไมค์อะไรอย่างนี้ก็ใส่ได้
ก็ด้านหลังเขาก็มีที่จับแล้วก็เอาไว้สอดกระเป๋าเดินทางได้ด้วยแล้วก็ด้านสายสะพายจะเห็นว่าเขาก็มีรูเกี่ยวไว้ให้ด้านบนสองอัน
ใช่ที่จับ ใช่ อืม อืมทำได้ไหม
อ่าแล้วก็มี ด้านหลังอีกสองอันซึ่งเราก็เลือกได้
คือแล้วแต่เราจะปรับขนาดตามตัวขนาดเราที่เราต้องการเลย แล้วส่วนตรงนี้ก็จะมีเป็นแบบเหมือนบุฟองน้ำนิ่มๆเนาะ แล้วก็เป็นผ้าตาข่ายตรงนี้ก็จะทำให้เราแบบสบายเวลาสะพายอย่างเงี้ยมันก็ไม่กดไหล่มาก
อ่า แล้วก็เนี่ยมีชอบความที่มันเป็นสายแบบเนี้ยเหมือนแบบคล้ายๆเข็มขัดรถยนต์
อืม ใช่ ใช่ เราปรับขนาดได้
อ่าใช่แล้วมันก็จะไม่มีแบบว่าการเป็นขุยอะไรอย่างเงี้ย
อืม ใช่ เป็นสายตรงนี้นะคะก็เป็นวัสดุไนลอน ซึ่งก็มีความแข็งแรงทนทานมาก เหนียวมากโอ้ยมันไหล
อ่ะด้านล่าง
ด้านล่าง
ด้านล่าง
นี่ตรงนี้มันที่เห็นเป็นแบบที่คาดมาตรงนี้นะ เราไว้ใช้ใส่ล็อกขาตั้งนั่นเองแบบนี้ เวลาที่เราพกขาตั้งนะ เราสามารถใส่เหน็บไว้อย่างนี้ได้เลย
อืม
เราจะเหน็บอย่างอื่นก็ได้นะ ถ้ามันเป็นแบบทรงคล้ายๆกันอะไรเงี้ย
อ่า
ชุบอย่างนี้
ตรงนี้ก็ปรับได้เหมือนกันเนาะ
ใช่ปรับได้เหมือนกันตามขนาดขาตั้งที่เราจะพกเลยนะเฮ้ยพอใส่ขาตั้งแบบนี้แล้วดูเท่เลย ข้างในก็จะมี insert มาให้เราด้วย
นี่
แล้ว insert เนี่ยเขาไม่ได้เย็บติดกับตัวกระเป๋า
ใช่
เราสามารถแบบถอดออกก็ได้ถ้าเราไม่จำเป็นต้องใช้ นี่ insert ถอดออกแบบนี้
เรา เราจะปรับได้หมดเลยว่าเออเราต้องการช่องใหญ่ช่องเล็กอะไรอย่างงี้ใช่ไหม
ใช่ ตรงในตัว insert เนี้ยมันก็จะเป็นเหมือนแปะแบบตีนตุ๊กแกอะ เราก็สามารถแกะออกแล้วปรับขนาดเอาเองก็ได้
ใช่ เรามาดูความจุกันดีกว่า
ใช่
อย่างอ่ะ
อืม
ลองรุ่นหนึ่งสี่ห้าก่อนก็คือจะมีความใหญ่กว่าหนึ่งสามห้าในนี้เนาะก็จะตอนนี้ก็คือบรรจุเลนส์ไว้สองตัวแล้วก็ได้เป็นเลนส์แบบเลนส์ใหญ่นี่
อืม อ่า โห โอ้
ใช่ก็เป็นอันนี้เจ็ดสิบสามร้อยอ่าแล้วก็มีซิกมาอีกตัวหนึ่งเป็นสิบแปดสามห้าก็เป็นสองตัวใหญ่ๆซึ่งเราสามารถเก็บไว้ในนี้ได้เลยแล้วก็มี
โอ
เป็นเลนส์อีกหนึ่งตั้วแล้วก็ body ที่ติดอยู่ก็จะเป็นโซนี่ตัวนี้โซนี่ เอ เจ็ด สอง
จุได้เยอะมาก
ใช่ไหนดูใบนี้จุอะไรได้บ้าง
ช่องเยอะมากนี่ก่อนอื่นเลยก็คือข้างหน้าตรงนี้มันมีซิปหน้า ตรงนี้ก็สามารถใส่ของเล็กๆน้อยๆได้เหมือนกัน
อืม
มีช่องแบบเย็บเล็กๆเหมือนแบบใส่ปากกาหรือว่าใส่บัตรใส่สายต่างๆอะไรอย่างเงี้ยได้
อ่า
ตามความต้องการ นี่มีอันนี้ด้วย อันนี้น่าจะแบบเกี่ยวกับพวกกุญแจอะไรอย่างงี้ก็ได้นะ เพื่อที่จะแบบหยิบได้ง่าย
อืมเขาก็ออกแบบมาให้เพื่อแบบเวลาใช้งานอะ
ๆ อืม
เวลาไปถ่ายรูปนอกสถานที่อย่างเงี้ยบางทีเราแบบต้องหาของแล้วมันต้องเร็วใช่ไหมเพราะช็อตช็อตนั้นเราต้องต้องมีความไวอยู่อะจะมานั่งหาของหายากอะไรเงี้ยมันก็ไม่ได้อันนี้เขาก็ออกแบบให้มาตอบโจทย์การใช้งานตรงนั้นเนาะอืม
ใช่ใช่ ใช่ อืม ใช่ เรามาดูกันว่าในนี้เราใส่อะไรไปบ้าง ในนี้เราก็ใส่อะกระเป๋าเงินของเราอันเบิ่มเทิมอันนี้
อ่า นัดใส่ทุกอย่างจริงๆในใบนี้ไม่ใช่แค่กล้องกับเลนส์
อ่า <laughs> กล้อง
อ่านี่ก็จะเป็น mirrorless เนาะ
อืมเออ mirrorless กับติดกับเลนส์อย่างนี้นะ
อืม
หนึ่งตัวมีเลนส์ cover ที่แบบเก็บไว้ในนี้อยู่แล้ว มีไฟ
พกไปหัวกล้อง
<laughs> พกไฟ เอ้ยมันใส่ได้เยอะแล้วคือข้างในอ่ะ ตรงเนี้ยมันก็จะมีช่องตรงนี้เราสามารถใส่โทรศัพท์มือถือหรือว่า iPad แท็บเล็ต อะไรอย่างนี้ได้เหมือนกัน
อื ม
มีแบบช่องแยกตรงนี้เลย
อืม
และที่สำคัญที่ทุกใบจะต้องมีก็คือซองกันชื้นเนาะ การอุปกรณ์ของเราชื้น อ่ะ
อันนี้คือกระเป๋าผู้หญิงจริงๆอะการใส่การใส่ของนัดก็คือผู้หญิงมากจริงคือเอาทุกอย่างใส่ลงไปใส่อะไรได้ใส่
เก็บ เฮ้ยมันอเนกประสงค์ไงแบบสมสมฐานะ
อ่าอย่างนัดที่นัดใช้นัดก็แบบจะเอา
อืม
insert ออก
ใช่
อืม
เพื่อที่เราจะได้ใส่ของอะไรนอกเหนือจากกล้องอะไรอย่างเงี้ยได้เหมือนกัน
อ่า ใช่
นี่ใส่เข้าไป จริงๆมันยังเหลือที่ว่างให้ใส่อะไรอีกนะ
จริงๆอันเนี้ยยังคือสองอันเนี้ยที่ใส่ไปมันยังไม่เต็มความจุเอาจริงๆใบนี้ใส่แบบ
ใช่มันยังมีที่ว่างอยู่
ดี เอส แอล อาร์ ก็พอเหมือนกันอืม
ใช่แล้ว อ่ะสรุปแล้วว่ากระเป๋าตัวเนี้ยมันเป็นกระเป๋าที่อเนกประสงค์จริงๆ แล้วมันมีประโยชน์มากๆสำหรับการเดินทางออกไปข้างนอก
อ่าใช่แล้วด้วยดีไซน์ที่เขาก็ไม่ได้แบบเขาเรียกว่าอะไรอะไม่ได้ดูมีอายุเกินไปดีไซน์สวย่เรียบๆเท่ๆแบบนี้
อืม ใช อืมเรียบๆดูเหมือนแบบจะไม่มีวันตกยุค
อืม
เพราะว่าเขาดีไซน์ออกมาแบบให้มันดูแบบเออคลาสสิกดี
ก็คลาสสิกเนาะอืม
เป็นแบบปกติทั่วไปอะไรอย่างนี้ก็สวยนะถือว่าสวย
ใช่
อืมความสำคัญมันคือความคงทนและฟังก์ชันการใช้งานมากกว่า
ก็ใช้ได้ทั้งผู้หญิงแล้วก็ผู้ชายอืม
ใช่ แล้วว่าแบบสะพายแล้วมันก็ดูเท่มาก แล้วมันก็ใส่ของได้เยอะมาก ถ้าใครนะคะชื่นชอบหรือว่ากำลังเล็งกระเป๋าไว้อยู่ก็สามารถเข้าไปดูได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท ดิจิทัลทูโฮม ดอท คอม ค่ะ มีให้เลือกเยอะมากเลย
หรือว่าจะมาเดินดูที่หน้าร้านเราก็ได้นะคะลองเอาของเอาอะไรมาลองใส่ดูว่าเอ้ยกล้องแบบเอ้ยกระเป๋ากล้องแบบนี้เนี่ยเหมาะกับเราหรือเปล่าอืม
ใช่ ใช่ ยังไงก็แบบลองสะพายดูได้เนาะว่าเอ้ย เราสะพายแล้วมันดูเข้าดูเท่หรือเปล่าอะไรอย่างนี้
ใช่
อืม
สำหรับคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้กับพวกเราด้วยนะคะ
ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย